เสียงพวกลงข้างล่าง หวัดดีจ้ะพี่น้อง ข่อยปรุงข่อยตุข่อยเฮ็ดขนมหมกบักตาล เฮ็ดแล้วแล้วข่อยเลยปรุงออกมา ถ้าให้มันเย็น มันอันนี้โพดมันอัน มันร้อนหลายข่อยเอาออกบ่ได้ก็นึ่งนึ่งใส่ขวดบ้านเฮาธรรมดาจ้ะบ่ได้นึ่งใส่ซึ้ง ขนมบักตาล เที่ยวนี้จักสิเป็นจั่งใดสิหวานส่ำเที่ยวว่างหั้นก็สิหวานอยู่นั่นล่ะแต่ว่าข้อยก็บ่เฮ็ดมันปานใดข้อยบ่อยากได้มัน อยากได้ธรรมชาติธรรมชาติหวานก็หวาน อันนี้ ลูกหลานลูกหลาน เอฟ ซี สิมาจากสกลนครแล้วสิลงกรุงเทพแล้วโทรมาบอกว่าเราสิมาแวะ ข้อยก็เลยเฮ็ดไว้ถ้าฝากเลาฝากจักหน่อยฝากลูกหลานสิลงสกลนครกับยายละตีหมกหน่อไม้ติละตี สิหมกหน่อไม้ฝากแล้วนะฝากลูกหลาน เอฟ ซี นี่ล่ะแม่ แม่จะมาซิมแม่ล่ะแม่ สุกแล้วเนี่ย มันยังฮ้อนอยู่ฮ้อนเติบอยู่ ขนมบักตาลบ้านเฮานี่จ้ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย ขนมบักตาลมึงข้อยสิให้พวกเจ้าเบิ่งข้อยสิซิมข้อยสิหาอันน้อยๆยายละตีก็เฮ็ดแต่อันใหญ่ๆเนี่ยก็เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะอือกำลังหมกหน่อไม้พร้อมเฮ็ดหมกหน่อไม้พร้อมเนี่ยเฮ็ดธรรมชาติบ้านเฮาเฮ็ดเป็นข้าวเม็ดจ้ะพี่น้องเนี่ย ฮ้อนฮ้อนจ้ะฮ้อน ฮ้อน <coughs> ฮ้อน แม่เอ้ยมันเย็นแล้วหันจ้าสิซิมจะมาซิมด้วยเนี่ยมาเบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง อืม เป็นธรรมชาติ ใส่กะทิ ใส่กะทิก็บ่หลายจนเกินไป ใส่เพื่อให้มันอัน ให้มันมันนิดหน่อย หอมธรรมชาติบักตาล แซ่บ บ่หวานคัก เป็นข้าวเม็ดจ้ะว่าจะเอา ข้าวเม็ดบ่ได้เอา บ่ได้เอาแป้งบ่มักแป้ง เอาข้าวนี่คลุกเลย เริ่มขูดบักพร้าวใส่บักพร้าวเพิ่นต้อยลงมาให้สองหน่วยอยู่บักพร้าวน้ำหอมจักกะเดิมอืมอ่ะ แกะแกะแกะมา ซิมบ่ อืมอืม อืมยางมาเบิ่งแล้ว ยางมาเบิ่งข่อยแล้วอืมอืม สุกแล้วเรียบร้อยหิวจังค่อยกิน
อืม
หิวจังค่อยกิน
ชิมแต่ตำเอียดพุ่นน่ะ
อืม
ชิมแต่ตำเอียด
ซิมแต่อันเอาออกมาม้วนนะจ้ะ
อืมสุกบ่สุกว่าซั่นเขาว่า
อืม อืมซิมแต่ตอนเอามาม้วนขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องนี่ล่ะ อืม ขนมมงกระตาลบ้านเฮา ทั้งกินทั้งเว้าอีกคือเก่าล่ะค่ะ
มันมันบ่
มันพอดีนะบ่ต้องมันหลายบ่ต้องหวานหลายเฮ็ดธรรมชาติ อืม
ชิมเบิ่งอีกก็ได้ตัว
เอาซิมเบิ่งซิมมา <laughs> อืม อืม ไอ้ต้นก็กินดีดีขนมบักตาลแล้วมัก
โอ้ยแต่
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะไปไปนั่งกินทั้งพุ่นละ พูดอ่ะบุ้ยบ้ายโลดพุ่นยิ้ม แซ่บบ่บอกลูกหลานด้วยยิ้มบุ้ยเลย
แซ่บอยู่
เออเอาไป
มามากินน้ำกัน
ไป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 